ไปค่ะทุกคนวันนี้เราไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันนะคะ ดีใจนะคะที่ทุกคนดูแล้วเกิดไอเดียสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ แต่เอ๊ะเดินไปเดินมาไปเจอกับร้านนี้นะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะ นั่นก็คือขนมโตเกียวนะคะ ขนมหน้าโรงเรียนนั่นเองนะคะ ไม่รอช้านะคะ กลิ่นหอมๆโชยเข้าจมูกนะคะ เรียกน้ำย่อยได้ดีเลยนะคะ เป็นขนมที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ดีทีเดียวนะคะ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ มีเพียงแค่สิบบาทก็ซื้อทานได้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ อาชีพทำขนมโตเกียวขายนะคะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่นำเสนอวันนี้นะคะ
โตเกียวสิบบาท ขายดีไหม พอได้ พอได้ หมดแป้งมาแล้วกิโลอ่ะ สอง สองโลครับ สองโลแต่ก็ได้เยอะนะสองโล
ทำง่ายขายคล่องนะคะ ขายง่ายด้วยนะคะ กำไรงามอีกต่างหาก อย่างเจ้านี้นะคะ มีคนมาซื้อเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งเขาทำแป้งขายหมด สองกิโลเลยนะคะ สองกิโลนี่ทำทีละแผ่นแบบนี้ก็ได้เงินเยอะเลยนะคะ ซึ่งพ่อค้ารายนี้บอกว่าก่อนที่จะมาขายเขาต้องเรียนก่อนนะคะ ซึ่งได้สูตรมาจากพี่ชายนะคะ ทำง่ายขายคล่องนะคะ
ต้องไปเรียนมาไหม เรียนไปเรียนมาเลยใช่ไหม
พี่ชายจบมาครับไปเอาจากพี่ชาย
อ๋อพี่ชายเอาแสดงว่าที่บ้านก็เขาทำอย่างนี้อยู่แล้ว เออ แต่คือก่อนจะออกตลาดได้ก็ต้องไปหัดไปทำอ่ะเนาะ สูตรเดียวกันกับพี่ชายเลย น่ากินจริงๆ เราขายไส้ ไส้ไส้กรอบกับไส้หวานไส้ครีมเหรอเขาเรียกไส้อะไรไส้ครีม
ขนมโตเกียวรถพ่วงข้างนะคะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำง่ายนะคะ ไอเดียทำอาชีพสร้างรายได้ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ